เห็นแบบนี้แล้วคือเฮ็ดเล่นเนาะ เอามือสอดเข้ากระติบข้าว แต่ที่จริงมันคือการเก็บกระติบข้าวที่ได้เยอะที่สุด ถ้าเฮาอุ้มไปทีละหน่วยสองหน่วยมันสิได้น้อย เสียเวลาไง ต้องเอามือสอดเข้านี่ เพราะเป็นฮูอยู่ มื้อนี้ก็สิมาสานตุเด้อ ถึงขั้นตอนการสานตุใส่กระติบข้าว สานตุกระติบข้าวถ้าอยากให้ดี อยากให้สานง่าย ให้สานตอนเช้า เพราะว่าตอนเช้าอากาศมันยังดี แดดยังไม่แรง ตุมันก็สิอ่อน มันสินิ่ม สานง่าย จัดง่าย ถ้าเฮาสานตอนกลางวันแดดแฮง แดดออกแล้วนะ มันสิสานยาก มันสิแข็ง ตุมันสิแข็ง ตอนที่สานกันอยู่ตอนนี้คือเวลาตี 5 เกือบ 6 โมงแล้วเด้อนี่เด้อ แจ้งแล้ว กระติบข้าวล็อตนี้ก็สิมีหน่วยน้อยกับหน่วยใหญ่ ก็สิบ่ใหญ่ปานใด ก็สิบ่น้อยปานใดดอก สองไซส์ ล็อตนี้มีอยู่ 10 กว่าหน่วยนี่ล่ะ หน่วยใหญ่อยู่ประมาณสามหน่วย แต่ว่าเขาจองไปแล้วหน่วยหนึ่ง หน่วยน้อยก็เพิ่นจองไปแล้วสองหน่วย นี่ตุที่สานได้ก็ต้องสานให้สี่แผ่น